เกือบทุกเช้าหลังกรีดยาง ชาวสวนยางพาราหลายครอบครัวในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็จะแบ่งเวลามาดูแลพืชผักที่ปลูกไว้ในแปลงสวนยาง ซึ่งเจ้าของเพิ่งโค่นล้มและปลูกยางพาราใหม่ทดแทนได้ไม่นาน โดยพืชผักที่มีการปลูกในแปลงสวนยาง จะเน้นที่ใช้น้ำน้อย อย่างเช่นข้าวโพด ถั่วฝักยาว และพืชให้หัวจำพวกมัน เนื่องจากต้องอาศัยน้ำฝนหล่อเลี้ยงเป็นหลัก ซึ่งผลผลิตที่ได้ หากเหลือกินในครัวเรือน ก็จะแบ่งขายเพื่อนบ้าน
พูดถึงรายได้มันไม่ไม่มันไม่มากเท่าเท่าไหร่แต่เน้นเน้นปลูกปลูกกินปลูกกินแล้วเหลือแล้วจะจะได้ขาย เตรียมเตรียมดินปลูกหลังช่วงเดือนพฤษภาตรงนี้ฝนมันจะตกชุมตกเยอะ เราต้องอาศัยฝนตกเพราะไม่ไม่มีน้ำเลี้ยง
ข้าวโพด ถั่วฝักยาว รวมถึงพืชผักที่เพิ่งเก็บสดใหม่ ก็จะมีเพื่อนบ้านมารอซื้อไปบริโภคถึงแปลงปลูก โดยผู้ซื้อบอกว่ามั่นใจในผลผลิตพืชผักว่าปลอดภัยจากสารพิษ ไม่ต้องเดินทางไกล และที่สำคัญได้ผลผลิตที่มีคุณภาพรสชาติอร่อย
อย่างแรกเลยคือใกล้บ้านแล้วก็ ได้จากชาวสวนที่ปลูกเอง แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้มาซื้อบ้างหรือยังครับ
มาเรื่อยๆค่ะหลายครั้งแล้วค่ะ
ซื้อไปรับประทานแล้วเป็นไงบ้างครับคุณภาพ
คุณภาพดีมากค่ะสดกรอบอร่อยคือรสชาติดีมากค่ะ
แปลงสวนยางที่เพิ่งปลูกใหม่เนื้อที่เกือบสิบไร่ของพี่วิทูลจันทโร จะถูกเพื่อนบ้านเข้าจับจองซอยแบ่งพื้นที่ปลูกพืชผักมากน้อยกันตามความสามารถในการดูแล โดยจะไม่มีการคิดค่าเช่าพื้นที่ แต่เจ้าของสวนยางก็จะได้ประโยชน์จากการปลูกพืชผักในทางอ้อม ก็คือเพื่อนบ้านจะช่วยกันดูแลกำจัดวัชพืช ช่วยลดต้นทุนในการดูแลแปลงยางพารา ในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรก ซึ่งยางพารายังไม่ให้ผลผลิตยังไม่เปิดหน้ากรีดนะครับ เจ้าของสวนยางก็จะแบ่งพื้นที่ให้เพื่อนบ้านได้มาปลูกพืชระยะสั้น อย่างที่เห็นในขณะนี้แปลงข้าวโพดก็กำลังเจริญงอกงามนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีผลผลิตพืชผักบริโภคในชุมชนแล้ว ยังช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะด้วยครับ แปลงสวนยางปลูกใหม่ของพี่วิทูลจะสามารถให้ผลผลิตได้หลังจากอายุยางเจ็ดปีไปแล้วซึ่งในระหว่างรอการเปิดกรีดหน้ายาง นอกเหนือจากการแบ่งที่ดินให้เพื่อนบ้านมาร่วมปลูกผักแล้ว ทางพี่วิทูลเองก็มีการปลูกผักหลายชนิดเช่นกัน ทั้งฟักเขียว ถั่วฝักยาว ถั่วลิสง ซึ่งทยอยให้ผลผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง ช่วยสร้างรายได้เสริมระหว่างรอยางพาราให้ผลผลิต
ปลูกยางก่อนมา หลังจากแล้วก็คือ ถิ่นดินว่างคือ จะช่วยโรคพักเพื่อนครัว คือในนี่ว่าคือที่ในลาดมันนะ พักเพื่อนครัวคือไม่คิดยา เพราะตั้งปิด คือไล่ไล่เจ้าปลูกกันไล่เจ้า มาตั้มร่วมกันคือได้ได้กินได้จ่ายกันเนี่ย แล้วถึงยางกันได้พ้นลาวคือได้กินปุ๋ย <laughs> ได้ปล่อยพักในปุ๋ยยางกันดิ
พื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีลักษณะเป็นที่ราบเชิงเขา ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยาง จึงมีพื้นที่ในการปลูกผักไม่มากนัก เมื่อมีการโค่นยางพาราแปลงเก่า เพื่อปลูกแปลงใหม่ทดแทน จึงถือเป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่จะได้แบ่งปันพื้นที่ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด เพื่อใช้สอยร่วมกัน ก่อให้เกิดทั้งผลผลิตทางการเกษตร และสร้างความรักสามัคคีในชุมชนได้เป็นอย่างดี สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน